สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่านเรามาดูสรุปล่างกันสุดท้ายท้ายสุด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ด ที่หนึ่งเจอกัน <laughs> นะ ไปดูดูคำเตือนกันก่อนจ้า คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางนี้ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่รับชมนะคะมาดู เขียนไว้แล้วตั้งแต่หนึ่งถึงหก หนึ่งถึงหกเนี่ย สุดที่หกมันมาตัวไหน ลืมดู ห้า สี่ห้า อืมไปใส่ สุดที่หกสุดท้ายท้ายสุด อืมสนกันด้วย เออสูตรที่หกหายเลยไม่รู้ไปไหน ห้า เขียนแล้วเด็กมาไปเล่นเหรอวะ สูตรที่หก สอง เจ็ด สองแปด สองเก้า สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า อยู่ประมาณนี้เอ้ยลืมเขียนไว้ เขียนไว้หมดแล้วนะคะ เขียนไว้หมดแล้วเรามาดูหนึ่ง สอง สามสี่ห้าหกมันจะมาตัวไหนเยอะกว่ากันเราไปที่ห้าเจ็ดเนาะ หนึ่งห้าเจ็ดหนึ่ง ห้าเจ็ดหนึ่ง ห้าเจ็ดหนึ่งไม่มีมีหนึ่งสูตร ห้าเจ็ดห้าแปดมีหนึ่ง ห้าแปดมีหนึ่งเหมือนกัน ห้าแปดมีหนึ่งห้าเก้ามีหนึ่ง มีหนึ่งมีหนึ่งมีหนึ่งมีสอง มีสองสูตร ห้าเก้าสองสูตรเจ็ดหกเจ็ดมีหนึ่งมีสอง หกเจ็ดหกเจ็ดมีสองนะคะ โอ้ยมันจะเยอะเลยนี่หกเจ็ดมีสองหกแปดมีหนึ่งมีสอง มีสองเหมือนกัน โอ้หกแปดมีสองเลย หกเก้าจะมีสอง หกแปดหกเก้ามีหนึ่ง หกเก้ามีหนึ่ง มีสองมีสาม มีสี่ มีที่สี่นะคะหกเก้า หกเก้า หกสามมีหนึ่ง มีตัวเดียวหกสามได้หนึ่ง หกสามมีเขียนหนึ่ง หกสามมีหนึ่ง หกสามมีหนึ่ง หกเก้าหกสามหกเก้าไปแล้วเจ็ดแปดเจ็ดมีหนึ่ง แปดเจ็ดมีหนึ่ง แปดเจ็ดมีหนึ่ง แปดแปดมีหนึ่ง แปดสาม มีหนึ่ง แปดเก้ามีหนึ่ง แปดเก้ามีหนึ่ง แปดสามก็มีหนึ่งแปดเก้าก็มีหนึ่ง สี่ห้ามีหนึ่ง หนึ่งมาเยอะ <laughs> สี่หกหนึ่ง ก็มีหนึ่ง สี่หกก็ได้หนึ่ง หกหนึ่งมีหนึ่ง มีสอง หกหนึ่งมีสอง หกหนึ่งมีสองหกสองมีหนึ่ง หกสองมีหนึ่ง หกสองก็มีหนึ่งแปดหนึ่งมีหนึ่ง แปดหนึ่งเป็นตัวเด่นได้แปดหนึ่งนี่ แปดหนึ่ง มีหนึ่ง แปดสองมีหนึ่ง มีสอง แปดสองมีสอง แปดสองมีสองเก้าศูนย์มีหนึ่ง ศูนย์ศูนย์มีหนึ่ง ศูนย์หนึ่งมีหนึ่ง เก้าหกหกศูนย์ก็มีหนึ่งอีก หกศูนย์มีหนึ่งสองเจ็ด สองเจ็ดก็มีหนึ่งเออหลายเดี๋ยววะ เลขบทสนกันเลยได้หกเก้าตัวเดียว หกสองเจ็ดสองมีหนึ่ง สองแปดก็มี สอง สองเก้าก็มีหนึ่งไป เอาหนึ่งไว้ตรงนี้ สองเก้าก็มีหนึ่ง สี่เจ็ดก็มีหนึ่ง สี่แปดก็หนึ่ง สี่เก้าก็หนึ่ง ไปเยอะเลย แต่สองเยอะ สองเยอะ สองเยอะ ไปตัวเดียวหกเก้า หกเก้าอันดับหนึ่ง รองคือสอง รองคือห้าเก้า หกเจ็ด หกแปด หกหนึ่ง แปดสอง แปดหนึ่งลงมาด้วยนะ แปดหนึ่ง อันดับหนึ่ง ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้นนะคะ สรุปได้แล้ว สองนี้อย่าอย่าอย่าไว้ใจมันต้องเอาหมดเลย เด่นหกเก้าตัวเดียวนะคะ หกเก้าหกเก้า หกเก้าหกหนึ่งแปดสอง แปดหนึ่งเท่านี้แหละ บางทีมันออกมามาออกตัวรองดิ หกหนึ่งหกสอง แปดหนึ่งแปดสอง หกหนึ่งหกสองไม่ได้เอาลงมาเลย หกสองไม่เอาบางทีมาออกหกสองเลยหกหนึ่งนี่แหละหกหนึ่งแปดหนึ่งนะคะ หกเก้าอันดับที่หนึ่งนี่นี่ โซนสี่ตัวเดียวมีหกสูตรโซนสี่สูตร หกสูตรโซนไปที่สี่สูตร เอ้ยสามไม่มีห้าไม่มีหกไม่มี เอาไปเลยใครชอบตัวไหนก็จัดไปเลยกันไปที่ ศูนย์หนึ่ง ใครชอบตัวกันไว้ก็จัดไป ศูนย์หนึ่ง เตรียมให้เลย จัดไปหนึ่งสองสามสี่ห้าอันนี้กันไว้ใครอยากกันไม่กันก็ปล่อยไปเลย กันไว้ ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้นเอาเลยมันจะมาตัวไหน แต่เด่นที่หนึ่งเลย เก้ากับหกนี่อันดับหนึ่งเลย แต่ก็ชอบอยู่จัดไว้แล้วเก้าหนึ่งแปดหนึ่งหกหนึ่งแปดสองหกสองศูนย์หนึ่งกันเลย ชอบก็จัดกัดก็ผ่านแคปไว้ลุ้นอันดับที่สองนี่นี่ แล้วนี่อันดับที่สองนี่ อันดับที่สอง อันดับที่หนึ่ง คือสี่สูตร อันนี้มันมาที่สองสูตร หนึ่งสูตรมีเยอะดิเฮ้ยใครจะไปไหวแล้วเนาะ ใครจะไปไหวมันเยอะมากเลือกเอา เลือกเอาแปดหนึ่ง แปดสอง หกหนึ่ง กันไปที่ศูนย์หนึ่งด้วย แปดหนึ่งศูนย์หนึ่ง แปดหนึ่งศูนย์หนึ่งนี่ล่ะ เอาไปเลย <laughs> ไม่ได้จับ ไม่ได้จับ จะเอาสูตรใหม่ลงให้อยู่ มันมีห้าคู่ มีห้าคู่ จะเอาเงินบนนี่แหละ เดี๋ยวสรุปให้หมดเลย กัน อย่าลืม อย่าลืม อย่าลืมนี่ นี่ นี่สูตรบน อันนี้เข้าสามตัวบางที บางทีก็เข้าสองตัว ทำตรงกับหลักร้อยคือเจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ด สามเจ็ดเจ็ด นี่มันก็เข้าสอง ฝากไว้ด้วย ให้ เอฟ ซี ถูกหวยรวยเป็นล้านเลย ถ้าใครมั่นใจก็จัดไปเลยสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอาไปที่แปดให้ที่ชอบ เอาหลักร้อยใส่แปดเลย แปดห้าห้า เพราะว่าห้าศูนย์นี่เลขแถวนี้มันจะไม่เคยมาเลยดิ มันมาแค่สี่ สี่ สี่หางเนาะ อย่างศูนย์เก้านี่ ศูนย์เก้า หนึ่งเก้า สองเก้า แปดเก้า ออกศูนย์เก้า เจ็ดเก้า แปดเก้า ห้าเก้า เก้าเก้า ศูนย์เก้า มันก็ไม่มาดิ อย่างนี้ก็หนึ่งศูนย์มันก็ไม่มา มันก็มาที่ศูนย์ศูนย์ แปดเจ็ดก็ไม่มา มันมาเจ็ดเจ็ด แปดสี่ไม่มา มาเก้าสี่ หนึ่งสี่มันไม่มา หนึ่งสามไม่มา ออกหกสาม เราชอบแปดสาม เก้าสาม มันออกหกสาม ทีนี้เราไม่ ไม่ไว้หน้ามันเลยจะเอาทุกตัวเลยแล้วนี่ แต่ แต่นี้เลขแถวนี้ไม่เคยมาเลย ตั้งแต่ปีที่แล้วนู่นทำมาดู แต่ยังไม่ได้ลงเลย ให้ เอฟ ซี ไปซื้อตามนี้นะคะ เจ็ดห้า แต่ไม่ได้เอาลงเลย ยังไม่ลงเดี๋ยว เดี๋ยวรอ รอ รอ มันจะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อีกสาม สามคลิป อีกสาม อีกสาม อะไรนะ ออกสิบครั้งก่อนถึงจะลง เพราะว่ากลัวมันจะหลุดเนี่ย กลัวตัวนี้จะหลุด ถ้ามันหลุดเราก็ หาใหม่ใส่ดีกว่าเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะลงให้ลองดู บนนะคะ แปดหลักร้อยเด้อ เจ็ดแปด แต่ตัวนี้เอาแปดใส่ ตัวนี้เอาเจ็ดใส่ แต้ม แต้มมันแปดเก้าศูนย์นี่ แปดเก้าศูนย์สามตัว แต้ม แต้มเอาแต้มสามตัวเนี่ย ไม่ ยังไม่ผิดดิ ของปีนี้นะคะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ จัดไป จัดเต็ม หกเก้าตัวเดียว ลองไว้ อยากซื้อหกเก้าเยอะ ตัวนี้ก็ลองไว้ ศูนย์หนึ่ง แปดหนึ่ง หกหนึ่ง แปดสอง ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ ดูคำเตือน คำเตือน สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำร่ำรวยๆ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า